ตอนนี้ผมก็ออกจาก Buriram มาถึง Nangrong แล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ตรงเส้น Nangrong แล้วนะครับ นี่นะครับ นี่ เส้น Nangrong แล้วทีนี้ก็ร้อนนะ แดดมันร้อนนะ ก็เลยมานั่ง เดี๋ยวนั่งใต้ร่มหน่อยนะครับว้าว ตอนนี้ผมผ่านไร่จิมทอมสันแล้วนะครับ ก็เนี่ยครับ เดี๋ยวคืนนี้ ผมก็นี่ครับ ยุกยิกไปเรื่อย เดี๋ยวเราจะไปตั้งแคมป์ที่ Area25 นะครับ ตอนนี้เราก็ผ่านไร่จิมทอมสันแล้วนะ โอ้ ดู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 โอ้ยโอ้เขาปิดแล้วนะ โอเค ก็ต้นทางวันนี้เราสตาร์ทที่จังหวัด Buriram นะครับ ตัวเมือง Buriram และเดี๋ยวปลายทางของวันนี้เราจะไปหยุดที่ Area25 เขาใหญ่ ไปดูกันไปดูกัน ตอนนี้นะครับผมก็มาถึงเขื่อนลำพะเพลิงแล้วนะครับ เดี๋ยวสลับกล้องให้ดูนะครับเป็นไงบ้างครับ วิวเป็นไงบ้าง โอ้โห เป็นไง เป็นไง โอ้ สวยมากเลยนะ เอาครับทุกคน ตอนนี้นะครับผมก็มาถึงเขื่อนลำพะเพิงแล้วนะครับ โอ้ย โอ้ เวลานี้ก็เย็นมากแล้วเนี่ยพระอาทิตย์จะตกดินแล้ว ไม่รู้จะไปทันหรือเปล่านะ Area25 โอ้โห เดี๋ยวขอถ่ายรูปนะครับ โอเค เดี๋ยวเรารีบไปกันต่อดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ทันนะ โอเคครับเพื่อนๆ bye bye โบกมือลาเขื่อนลำพะเพิงกันหน่อยแล้ว โอเค เราไปกันต่อ Area25 เป้าหมายของเราคืนนี้ โอ้ยตอนนี้ผมมาถึงทางเข้าหน้า Area25 แล้วนะครับ นี่ครับก็เป็นถนนทางเข้าครับ โอ้โหขรุขระใช้ได้เลยนะ โอ้ย ไม่เป็นไร สนุกดี ทริปนี้วู้ฮู้ ไปไปไป ถึงแล้วนะครับ ป้ายก็บอกถึงแล้ว จี พี เอส ก็บอกถึงแล้ว ดูก่อนว่าใช่หรือเปล่า โอ้โห แล้วนะครับ จุดลงทะเบียน นี่ถึงจุดลงทะเบียนแล้ว นี่นะ เดี๋ยวผมขอลงทะเบียนก่อน เหมือนพี่เขาจะวิ่งมาละ โอเค โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ถึงพอดีแล้วนะ โอ้ยมืดพระอาทิตย์กำลังจะตกดินเลยนะ เดี๋ยว ผมก็เลือกตรงนี้แล้วกัน ลานเขามีที่ร่ม เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยพาเดินดูนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอกางเต็นท์ก่อนดีกว่านะ ไป รีบกาง ตื่นแล้วครับผม เวลาหกโมงเช้าครับ สภาพอากาศเย็นมากนะ ก็นี่ครับ เดี๋ยวสลับกล้องให้ดูดีกว่านี่ครับ เมื่อคืนก็ดึง ทุกอย่างเข้ามานะ ดูโล่งโปร่งสบายนะครับ กับ touringdomeLX